กับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคกระบี่นะผมยำไก่ยำขอกล้องรบรวมจนนะผมกับตัวนี้ก็มีที่ขอกล้องโคโหนดราชันยอดพิชิตชัยนะหรือว่าเจ้ากระรัดนะผมกล้องนานัดหนาไม้นะผมจริงกันปันอันตีตามแทนร้องหมื่นบาทปลอมเรือรามันและกล้องรางวัลนะผม กับไม่ทราบว่าหัวตัวนี้อายุประมาณกี่ปีแล้วผม
ประมาณห้าหกปีครับ
ประมาณห้าปีเลยนะผมเคยผ่านการชนมามั่งเลยมั้ยผม
ไม่ครับ
ไม่ไหมอ่ะ
ไม่นะครับก็ไม่เคยผ่านการชนมานะครับผมก็กลางลาดุดวางมาประมาณกี่นาทีแล้วผม
เอาเรายี่สิบได้ครับ
ยี่สิบนาทีได้
กลางลาดุดวางมาประมาณยี่สิบนาทีได้นะผมกับหัวตัวนี้ต่างจนจะตายแน่ผม
ขึ้นแล้วลงมาเต้งอ้วนควานครับ
จน จนขึ้นและลงมาแต่งเมื่อกวานเลยนะผมกวานคนไหนครับ
ครับเมื่อ ควานนั่งอยู่ครับ
อ๋อกวานแม่นก้าวกลองนะผม
ครับ
ใช่ครับ
กับมันเป็นแต่ยาตัวไหนพอทราบไหมผม
โอ้ร้านกาแฟครับโอ้ดูกาแฟครับ
ลูกไอ้กาแฟนะผม อ่าหัวตัวนี้เดินทางมาจากที่ไหนผม
เป็นน้ำไม่ครับ
เดินทางมาจากหน้าไม้นะผมก็มาพักที่นี่ได้ประมาณกี่วันแล้วผม
สิบกว่าวันครับ
ก็มาพักได้ประมาณที่ว่าวันเลยนะผมกับเลยๆตอนนี้ความสดความสมบูรณ์ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วผม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะผมกับก็ไม่ได้ว่าตึง เอฟ ซี ที่มานะนะครับบอได้เลยผม
ฝากถึง เอฟ ซี ต่างบ้านช่วยมาชมมาเชียร์ก้าวอารัตด้วยครับ
ก็ เอฟ ซี ก็มาช่วยเชียร์เจ้ากระรัดกันด้วยนะผมจนวันที่ยี่สิบหกกูตีห้านะผมขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
กับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามจุนกูกระบี่นะผมเยี่ยมไก่เยี่ยมขอกล้องรอบรวมจุนนะผมกับตัวนี้ก็มาอยู่ที่กอกล้องโคดุกดังยอดบัณฑิตนะครับหรือว่าไอเข้มนะผมกล้องจังเจ็ดเนี่ยกล้องนะผมจริงเดิมพันตีสามแสนสองหมื่นบาทปลอมเรือประมาณและกล้องรางวัลนะผม กับไม่ทราบว่าตัวนี้อายุประมาณกี่ปีแล้วผม
เจ็ดปีครับ
ประมาณเจ็ดปีแล้วนะผมเคยผ่านการชนมามั่งเลยมั้งผม
ไม่เลยครับ
ไม่ก็ไม่เคยผ่านการชนมานะครับผมก็ครั้งล่าสุดวางมาประมาณกี่นาทีได้ครับผม
สามสิบ
ก็วางมาประมาณสามสิบนาทีได้นะผมกับหัวตัวนี้ต่างชนสไตล์นะครับผม
อ่า ตั้งรับ
จนตั้งรับนะครับจอมาเหมือน
เป็น
ป่านะครับผมมันเป็นแต่ยาตัวนี้ปอดสาบมาผม
ไม่ใช่รู้กันครับ
ไม่สาบนะผม อ่าหัวตัวนี้เดินทางมาจากที่ไหนครับผม
มาจาก จุดต้านครับ
ก็มาจากชนประทานก็ไม่ไกลจากบ่อนนะผมก็มาพักที่นี่ได้ประมาณกี่วันแล้วผม
สิบแปดวันครับ
ก็มาพักได้ประมาณที่แปดวันแล้วนะผมกับเรื่อยๆตัวนี้ความสดความสมบูรณ์ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วผม
ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะผมกับก็ไม่ได้ว่าดึง เอฟ ซี ที่มาในเกมทั้งนี้นะครับบอบอได้เลยผม
อ่าว่าติดตามมาเก็บกันกับ
ก็มาช่วยเชียร์นะครับผม
ที่พวกนี้
สำหรับไอเกมจนวันที่ยี่สิบหกคูตีห้านะผมขอบคุณครับ